อ่ะ
5 4 3
ครับ
อาเจค่ะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างกับเริ่มกลับมาทำงานละครแล้วจากหยุดไปนาน
<laughs> ครับ โอ้ก็ดีใจมากครับดีใจที่แบบเราได้มีโอกาสได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อาชีพอื่นก็เช่นกันครับก็อยากจะให้เราแบบกลับไปเป็นปกติให้ได้เร็วที่สุดอะครับ
ต้องเคาะสนิมไหมกับการมาทำงานมานักแสดง
จริงๆ ผมว่ามันมีข้อดีของมันอยู่ครับคืออย่างเราก็จะได้ย้อนดูว่าคือบางทีระหว่างที่เราทำงานอยู่อะระหว่างอยู่ใน process อะเราไม่ได้ แบบทบทวนสิ่งที่เราทำไปในแต่ละวันเพราะว่าทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดอะไรแบบเนี้ยครับแต่พอเราได้พักสักพักหนึ่งอะเราก็ได้ย้อนดูว่าเอออะไรที่เราอยากจะปรับปรุงแก้ไขหรือว่ารู้สึกว่ามันยังดีไม่พออะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกลับไปอีกครั้งแล้วก็แบบด้วยแรงไฟจากการพักนานๆมันก็ทำให้ดีขึ้นครับ
เจษบอกว่าหลังจากละครเรื่องนี้ที่เราเล่นแล้วเนี่ยมันเราจะแบบพักแบบว่าประมาณว่าเลือกรับละครมากขึ้นอันนี้จริงไหมคะ
ครับ ก็จริงครับจริงๆครับใช่
ทำไมถึงเราอยากจะเบรกก่อนนะคะ
ไม่เชิงเบรกครับจริงๆมันก็เหมือนเราผ่านช่วงที่แบบ ที่ต้องเก็บประสบการณ์จากละครหลายๆเรื่อง มาแล้วอะครับแล้วเรารู้สึกว่า เราก็อยากจะรับบทบาทที่จะเปลี่ยนไปบ้างในแต่ละเรื่องที่ต่อกันแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ดีกับเราและดีกับคนดูด้วยในการที่เราเลือกที่จะรับสิ่งที่มันน่าสนใจกว่าเดิมอะไรแบบเนี้ยไม่งั้นคนดูก็จะผมจะรู้สึกว่าถ้าเราเล่นเหมือนเดิมคนดูก็จะดูเราเหมือนเดิม มันก็จะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นไม่มีอะไรน่าสนใจอะไรแบบเนี้ยครับ
กลัวแบบคนเขาจะลืมหน้าไหมคนดูอะไรอย่างเงี้ยเจษ
อันนั้นก็คำนึงอยู่ครับมันก็จะไม่ห่างจนเกินไปมันก็จะอยู่ใน range เวลาที่มันโอเคที่แบบไม่ได้แบบโหยาวจนคนลืมไปเลยอะไรแบบเนี้ยครับ
เลือกรับมากขึ้นนี่คือแต่ละปีนี่มี limit ไหมอะเจว่าปีหนึ่งต้องกี่เรื่อง
จริงๆไม่ได้เลือกรับแบบรับน้อยแต่ว่าหมายถึงว่าเออ คือถ้ามันดีเยอะก็รับเยอะเราจะรับแต่เรื่องที่แบบเรารู้สึกว่ามันปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาเราอะไรแบบเนี้ยครับ
แสดงว่าเจจะเลือกในการรับบทมากขึ้นดูบทมากขึ้นในการจะรับละครแต่ละเรื่อง
ใช่ครับเพราะเหมือนเราโตขึ้นเหมือนเมื่อก่อนเราแบบอยากเก็บประสบการณ์มากกว่าอยากเล่นละคร เยอะๆแล้วก็แบบได้ประสบการณ์จากแต่ละกองที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เหมือนเราก็เก็บประสบการณ์มาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเล่นบทบาทที่แบบ เราอยากเล่นจริงๆหรือว่าที่มันเปลี่ยนแปลงจริงๆอะไรแบบเนี้ยครับ
ยังบทอะไรที่เราอยากจะเล่นนะคะเจษที่เราบอกว่าเราไม่เคยเล่นแล้วเราแบบไม่อยากเล่นบทซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยมันบทไหนที่เรา
ก็ตอนนี้
อ๋อ จริงๆผมว่ามันก็ อาจจะเป็นแบบ อาจจะฉีกๆแบบเวียดๆไปเลยแปลกๆไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เคยทำ
ต่างๆนี้ไปเลย
อ่าใช่ถ้าเกิดมีคนดูอะครับ
วายนะคะวายไหมคะ
<laughs> วายเหรอครับ
เออ
ถ้าวายจะเกินวัยผมไปนิดไหม
ไม่เกินหรอก
เหรอ
เล่นได้ไหมอะถ้าสมมติสู่บทมาแบบเฮ้ยครั้งนี้มันจะเป็นรักแบบอาจจะเป็นแบบชายๆหรืออะไรเงี้ยเราโอเคไหม
ถ้ามันอยู่ในครรลองที่มันเป็นแบบ make sense อะไรแบบเนี้ยผมว่าผมก็โอเคครับผมไม่ได้เกี่ยงว่าแบบไม่ได้เป็นคนแอนตี้หรือว่าไม่ได้เป็นคนไม่เห็นด้วยกับความรักแบบนี้เพราะว่าในชีวิตจริงมันก็มีจริงๆอะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่าเราก็สามารถตีแผ่ในมุมของละครได้ถ้าเรื่องราวมันน่าสนใจอะครับ
เจษนี่คือยังแสดงว่าเจษจะไม่ยึดติดกับว่าบทพระเอกแล้วต้องเป็นตัวเอกตัวเด่นตัวเด่น
ใช่ครับใช่ครับก็แล้วแต่ว่าช่องเสนออะไรมาแล้วก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วสนุกแล้วคนดูจะได้เห็นอะไรที่ต่างจากที่เราเคยเล่นมา ก็น่าสนใจครับ
ไม่ต้องเป็นพระเอก
ครับผม
นี่เจษเข้าไปคุย
อ๋อก็ได้ปรึกษาครับหมายถึงว่าบทที่รับมันก็ต้องเป็นบทที่สำคัญกับเรื่องอ่ะไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่พระเอกแล้วเป็นเล่นเป็นอะไรก็ได้อะไรแบบเนี้ยครับมันก็ต้องสำคัญกับเรื่องบางทีอาจจะเป็นแบบ ไม่ใช่พระเอกแต่ว่าเป็นคอนฟ lict หลักๆของเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็น่าสนใจอยู่ครับ
ผู้ใหญ่มีเสนอเรื่องให้หรือยัง
ก็มีครับมีเรื่อยๆครับก็พยายามคุยกับพี่ป้อนพี่บอยอยู่ว่า ต่อจากนี้มันควรจะเป็นแบบไหนใช่ครับ
อย่างแต่ละปีนี่คือผู้ใหญ่เขาส่งให้เราเลือกละครอะไรเยอะไหมคะเจษแบบให้เราดูว่าเอออยากเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็จะกรองก่อนนะว่าเขาก็รู้เส้นทางเราเพราะว่าเราก็โตที่นี่อะครับแล้วเขาก็รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนต่อ เขาก็จะกรองมาประมาณนึงนะว่าเออมีเรื่องที่เหมาะกับเรา หนึ่งสองสามสี่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาดูเองว่าเออเราอยากจะเล่นเรื่องไหนแล้วก็เราปรึกษากันว่าแบบมันควรจะเป็นยังไงกับผู้ใหญ่อะครับ
เจดผอมลง
ผอมลงครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ตั้งใจลดหรือว่าแบบซิกแพค
ก็ มันลดลงเองครับ ผมเป็นคนออกกองแล้วจะผอมครับใช่ช่วงที่ล็อกดาวน์ไปก็จะขึ้นมานิดนึง
ตอนนี้ลงไปเยอะ
ใช่ใช่ อะไรนะครับ
ลงไปเยอะไหมคะ
ไม่ได้น่าจะสักไม่เยอะครับ2 โลอะไรแบบเนี้ยแต่หน้ามันจะดูเล็กลงแต่เหมือนหลังๆอ่ะพอช่วงเพิ่งได้กลับไปออกกำลังกายเพราะว่าช่วงโควิดยิมพวกนี้มันปิดหมดอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบอาจจะดู ตัวแบบไหล่เล็กๆตัวเล็กๆไปนิดนึงครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเครียดหรืออะไรเนาะ
ไม่เครียดครับเครียดไม่มีอะไรให้เครียดครับ
เออ
ไม่มีซิกแพคเป็นไง
อะไรนะครับ
ยังมีเหมือนเดิมไหม
ไม่รู้ต้องดูเอง
อ่าดูได้
แล้วจะหาดูได้ที่ไหนคะ หาดูได้ที่ไหน
เมื่อมีโอกาสเมื่อมีโอกาส ครับ
คือมันผอมไปเองไม่ต้องออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆผมพื้นฐานผมเป็นคนกินน้อย เป็นคนแบบไม่ได้กินจุกจิกด้วยแล้วพอยิ่งไปออกกองอ่ะมันบังคับให้เรากินสามมื้อแค่นั้นแล้วพอเราไม่กินจุกจิกมันก็เลยแบบแค่สามมื้อก็จบอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่ะวิวว่าเป็นไงบ้ คะช่วงล็อกดาวน์
ครับผม
ได้เจอกันบ่อยไหม
ก็หวานกันไม่แผ่วเลย
ก็เจอครับเจอครับเจออยู่ตลอดแต่ว่าก็จะแบบมากินข้าวที่บ้านกับพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าไปข้างนอกไม่ได้ครับ
สนิทมากขึ้นไหมคะแบบ
กับวิวเหรอครับสนิทอยู่แล้วครับ
แต่ในโซเชียลเหมือนเราเป็นคนข้างรักอยู่นะคะเจ
เหรอครับ
ใช่
moment ตลอด
ผมไม่รู้สึกเลยครับ
ไม่หรือว่าเราเป็นคนข้างรักตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไร
ก็คุณต้องไปถามเขานะผมรู้สึกว่าแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าผมแบบคลั่งรักหรือว่าเป็นคนหวานอะไรนะเขาก็บอกว่าผมเป็นคนแบบเฉยๆนิ่งๆแบบ
แต่ก็คนแบบห่วงเหิงอะไรเยอะ
หรอ
เป็นแซวเล่นๆมากกว่าใช่ไหมครับเวลาเขาลงแบบรูปสวยๆหรือว่าลงรูปแบบมีแบบ เซ็กซี่นิดนึงเราก็จะแบบ จะเป็นทรงหมั่นไส้มากกว่า ก็ห่วงครับห่วงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าคือในเรื่อง IG หรือว่าเรื่องการทำงานอะไรแบบเนี้ยเราค่อนข้างจะไว้ใจกันให้แต่ละคนทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสมควรแล้วเราก็เชื่อว่าเขารู้ว่า ความพอดีของเขาอยู่แค่ไหนอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่ค่อยแบบเข้าไปห้ามอะไรครับ
มีปรึกษาอะไรกัน
ครับ
มีปรึกษาอะไรกันบ้างไหมแบบช่วงที่ผ่านมาแบบว่าอยากจะทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยลูกช่วงที่มันแบบว่างๆกันอะไรอย่างเงี้ย
ต่อยอดอะไรไหมอะไร
ได้
ก็มีลองคุยอาจจะทำแบบออนไลน์อะไรแบบเนี้ยครับ
เออเห็นบอกเจจะเปิด
ด้วยกัน
YouTube
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันก็ ผมว่าสมัยนี้มัน คนอาจจะเข้าไม่ถึงศิลปินดาราที่อยู่ในจอทีวีแล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบตัวตนเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยครับการให้เขาได้รู้ตัวตนของเราอ่ะก็ถือว่าเป็นข้อดี ครับผม
จะทำเป็นช่องคู่กันหรือยังไงคะ
อันนี้ต้องลองดูอีกทีครับว่าคิวเป็นยังไงเพราะว่าผมเพิ่งปิดกล้องแล้วเขาก็เพิ่งเปิดกล้องอะไรแบบเนี้ยมันสลับกันอยู่
คอนเทนต์เป็นแนวไลฟ์สไตล์โดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่น่าจะเป็นแบบอะไรที่ทำให้เห็นตัวตนของเราแล้วก็ตัวตนของคนที่อยู่ในแต่ละ EP อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็เหมือนว่าจะทำให้เราแบบมีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเพราะว่าก็ต้องเหมือนแบบถ้าสมมติมีอนาคตแบบได้ถ่าย YouTube ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
จะมีโชว์หวานไหม
ครับ
จะหวานไหมคะสามารถหวานออกกล้องออกอะไรอย่างเงี้ยกันได้ไหม
เขาคงไม่ได้มาเป็นแขกรับเชิญผมทุก EP นะ
เขาก็อาจจะมาแบบดูแลไง
<laughs> ก็มีบ้างมีบ้าง
ไลฟ์สไตล์ วันนี้แบบไปคาเฟ่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ่าย
ครับครับก็คิดไว้อยู่คิดไว้อยู่ครับเขาก็ไม่ได้ว่างทุกวันนะครับพี่
ช่วงนี้จะมีทริปสวีทกันไหมคะ
โอ้ทริปน่าจะเป็นสักพักเลยครับเพราะว่า เราแบบเหมือนสถานการณ์ด้วยที่มันเราก็ยังไม่ชัวร์ว่าแบบเปิดหรือไม่เปิด100%อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็ เขาก็เปิดกล้องละครแล้วแล้วคิวตอนนี้มันเหมือนสลับกัน ตอนที่ผมถ่ายวิมานทรายอยู่เหมือนจันทร์อังคารพุธเขาเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยครับก็ถ้ามีว่างได้สักอาทิตย์หนึ่งอาจจะลองคิดดูว่าจะไปไหนดี ครับ
เจ็ด ถ่ายกันมาสักพักแล้วยังมี moment น้อยใจที่เขาไม่ให้ลงรูปคู่บ้างไหม
อะไรนะครับ
ยังมี moment น้อยใจที่เขาไม่ให้ลงรูปคู่บ้างไหม
ที่เขาไม่ได้ลงรูปคู่
ยังมีอีกไหม
ตัวเราเองก็ไม่ได้ลงรูปคู่แล้ววิวก็น้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมไม่มีนะ ครับ <laughs> แต่ต้อง ไม่รู้สิผมว่ามัน สำหรับผมอะมันเป็นคนละเรื่องกัน แบบชีวิตจริงกับโซเชียลหรือว่าอะไรเราไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ด้วยกันแล้วก็บอกทุกคนว่าเราอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยครับ
อย่างเห่อรถเราก็เห่อรถหนักถึงขั้นช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็เดินดูรถอยู่กับเขาทั้งวันเหมือนกัน
อ๋อก็เดินดูรถอยู่กับเขาแหละครับก็เดินวนๆเขาก็แบบทำหน้าเซ็งๆว่าแบบจะเห่ออะไรนักหนาอะไรแบบเนี้ยใช่เพราะว่าเขาก็ช่วยเลือกด้วย ว่าแบบรุ่นไหนอะไรยังไงสีอะไรตอนที่ผมจะซื้อผมก็ปรึกษาเขาเยอะอยู่เหมือนกัน
อย่าง anniversary อะไรเงี้ยค่ะเจเรายังหวานกันอย่างทุกปีไหมหรือคู่เราก็แบบชิลๆแล้วไม่ซีเรียสแล้ว
ครับ ก็ จะเป็นเทอมยาวๆมากกว่าไม่ใช่แบบทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอะไรแบบเนี้ยครับเป็นอ่ะปีหนึ่งอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ว่าก็ควรจะถือว่าเป็นวันสำคัญแล้วก็ทำอะไรให้กันหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นแบบทุกเดือนก็ไม่ไหวครับถังแตกฮะ
ใกล้ยังคะ
อ่ะ ตอนนี้กี่ปีแล้วคะที่ทุกวัน
3 ปีมั้งครับ
อ๋อ3579นะเลข
สามเฮ้ยอย่าแช่งสิ
เออ
เราแช่งเก่ง
ยังไงอ่ะ
ใกล้
กลัวไหมกลัวไหม
ยัง
อะไรนะครับ
กลัวไหมกลัวไหม3579เลขอาถรรพ์
ถ้าถามเขาเขาจะบอกว่าผมหมดโปรตั้งแต่ปีแรกแล้ว ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบกลัวอะไรครับ
อันนี้แสดงว่ามันอันนี้ใกล้ anniversary ยังคะเจคะ
เออ พี่จะถามดิผมถ้าผมตอบผิดไปผมจะ
หลักฐานมัดตัวไปเลย
คือมันไม่ ชิบหายแล้วดิ
จะไม่ได้หรอ
เอาเป็นว่าพี่
อ๋อไม่เดือนหน้า
แต่ก็พิเศษพิเศษทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับ
ไม่แต่ว่าเขาปกติเขาน้อยใจไหมเพราะดิวไอ้คุณวิวก็เป็นแบบขี้งอนเวลาเราจำนู่นจำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ยเราง้อเขายังไง
เอ่อ ช่วงแรกๆจะแบบไม่เข้าใจกันแต่ช่วงหลังก็เริ่มชินแล้วแหละว่าผมก็ลืมเป็นปกติ
เขารักเขารักค่ะ
<laughs> รักครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ